สวัสดีครับอ่าวันนี้มารีวิว Benelli M4 นะครับ ตัวนี้นะ ก็ตัวนี้มีการแต่งเปลี่ยนกระโจมมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไว้ อันนี้เรียกอะไรไม่ทราบครับ แต่ว่ามันทำให้แบบ fitting ลองดู ครับ ตัวนี้เป็นระบบแก๊ส double นะครับ ใส่ได้แปดนัดที่ อันนี้เรียกเป็นซองเป็น magazine ของเขานะครับ ก็คือใส่ลูกกระสุนลูกซองได้แปดนัด อย่างนี้นะครับ ไม่มีลูกนะครับ ตัวนี้เป็นพันท้ายเดิมที่จากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะยิงแล้ว recoil น้อยมากเลยนะครับ เป็นระบบแก๊ส แต่ว่าก็หนักมากเหมือนกัน ยิ่งเปลี่ยนกระโจมมือนี้เข้าไปยิ่งหนักครับ มันเป็นอลูมิเนียม มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมอลลอย แต่ก็ทำให้ดูดีขึ้นเยอะเลย ตัวนี้ได้บรรจุที่กองทัพของสหรัฐนะครับ เป็นลูกซองนะครับ ระบบ auto ระบบ semi-auto ก็คือยิงเข้าไปป้อน ยิงไปแล้วก็ป้อน ป้อนได้เรื่อยๆครับ ถ้าเล่นถ้าเล่นเคาน์เตอร์ก็จะเป็น สองสองนะครับ เวลาซื้อปืนก็ใช้ สองสองในเคาน์เตอร์